สวัสดีครับ ขาววอกเลย <laughs> คนเดินผ่านไปผ่านมาบอกขาววอกเลย สวัสดีครับอืม กินไผ่โชว์หน้าบ้านครับผม แม่จะเอาไผ่มาตากให้ให้โดนแดดแบบนี้ให้ ให้โดนแดดโดนฝนแบบนี้ จะมาไว้วันนี้นะครับ ให้โดนแดดโดนฝน นี่ให้ช่างปอนกินก่อนนะครับลูก ให้ปังปอนกินก่อนครับ อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหม อืม อืม อร่อยไหมลูก ไม่กินแล้วหรอกอิ่มแล้วเหรอลูกแม่ไว้ในห้องทั้งคืนอันนึงเช้ามาแม่จะเอาออกมาตากเพราะว่าไว้ในห้องอันนึงแล้วก็ไว้ตรงห้องน้องๆอีกอันนึง แล้วก็เช้ามาแล้วก็เอาออกมามาตากไว้ตากแดด รดน้ำตากแดด นะครับผมไม่ออกนะลูกฝนตกแฉะๆข้างนอกนะลูก ข้างนอกมันแฉะลูกข้างนอกมันแฉะมากเลยเห็นไหมฝนตก ฝนตกเห็นไหม น่ะเห็นไหม มันแฉะนะลูกนะไม่ไปนะลูกนะ ไม่ไปนะครับ ไม่ไปนะครับลูก ไปเข้าบ้านนะลูกนะไป ไปเข้าบ้านกันนะลูกไปเข้าบ้านหาน้องๆกันนะลูกนะไป เข้าบ้านนะครับคนเก่งของแม่เข้าบ้านไปลูกไป เข้าบ้านไม่ต้องลังเลสิ จะทำอะไร อ๋อจะนั่งตรงนี้ จะนั่งตรงนี้ว่างั้น อ๋อ นั่งดูวิวข้างนอก เดี๋ยวแม่ปิดปิดตะข่ายนะถ้างั้นนะ ไม่ปิดตะข่ายนะ ไม่ต้องไปทำงานก่อนนะลูก นะแม่มาเฝ้าหนูตลอดไม่ได้นะลูกนะแม่ปิดตะข่ายนะครับ ปิดตะข่ายนะครับลูก นะ โอเคไหม แม่ปิดตะข่ายก่อน นี่แม่ปิดตะข่ายแล้วป้องกันไม่ให้ ปังปอนออกไปเพราะว่า เผื่อแม่เข้าไปในบ้านทำงานโน่นนี่นั่นเดี๋ยวไม่ต้องมาระแวงระวังว่าปังปอนจะออกไปข้างนอกไหม แม่ปิดไปแล้วนะครับผม ออกไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปทำข้าวให้ น้องๆก่อนนะลูกนะไปทำข้าวน้องๆกินก่อนนะครับลูก นะ แบบนี้นะครับลูกมามานี่มามานี่ มานี่ร้องกระจองงอแงกันมามาเดี๋ยวแม่ทำข้าวให้นะ ทำข้าว ครับลูกครับต้มหิวเหรอลูก ต้มหิวต้องมีกับข้าวพิเศษอาหาร เปียกผสม ผสมให้คนละชามละชามนะลูกนะ เออต้มหิวกับเพื่อนเหรอลูกนี่ไง สามสี่ยังนั่งรอได้ต้มรอไม่ได้อ่ะ อืม โอ้ ต้มรอไม่ได้เหรอลูก ต้มรอไม่ไหวเหรอครับลูก โอ้เดี๋ยวแม่ทำเดี๋ยวแม่ทำเออเดี๋ยวเดี๋ยวส้มๆกับต้มรอก่อนนะ ส้มๆกับข้าวต้มรอก่อนนะครับลูก อืมแป๊บหนึ่ง ครับครับครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ย เทาๆก็มานั่งกินแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับลูกแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับลูก เย็นเย็นลูก ให้ดูชาม ชามของสามสาวทำแค่นี้แต่ชามของข้าวต้มจะทำใหญ่กว่าเพื่อนมาก ครับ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  <laughs> แม่ช้าเหรอลูกโอ้ยแม่แม่จะถ่ายคลิป <laughs> แม่ช้าเหรอลูกแป๊บนึง นี่ครับ นี่ครับเทาๆเขาจะไม่ให้คลุกเทาๆเขาจะแบบว่าจะกินต่างหากอย่างนี้เขาจะไม่ให้คลุก วันนี้จะไม่ให้คลุก นี่แม่จะเอาวางวางบน เพราะว่ารสนี้จะออกแข็งๆนิดนึงก็เลยคลุกคลุกไม่ค่อยได้เท่าไหร่แม่ก็เลยเป็นวางบน วางบนสามสีกินสิลูกสามสีกินลูก สามสีกินดูชามของข้าวต้มนี่จะใหญ่กว่าเพื่อนอาหารเปียกก็จะเยอะกว่าเพื่อน นี่ แม่จะวางต่างหากแบบนี้วางต่างหากแบบนี้แต่ถ้าแต่ถ้าอันไหนที่แบบว่าเป็นอ่านิ่มๆแม่จะคลุกไปเลยอันนี้จะค่อนข้างจะแข็งนิดนึงแม่ก็เลยไม่ได้คลุก อืมอันนี้ว่าอ่ะเทาๆกินนี่ลูก สามสียังยังไม่หิวเดี๋ยวคงกินทีหลังแต่ถ้าวางไว้อย่างนี้คงเสร็จข้าวต้มหมดเลยไม่เหลือ เสร็จข้าวต้มหมดเลย ดมก้นข้าวต้มทำไมอ่ะลูกโอ้ <laughs> เหลืออยู่สองหนึ่งหนุ่มกับสองสาวเอ้ยหนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่ม นี่แล้วหนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่มครับกินกัน ข้าวต้มของชอบ ของชอบข้าวต้มครับอาหารเปียกนี่ของชอบข้าวต้มเลย อันนี้จะเป็นรสนี่อันนี้จะเนื้อจะแข็งๆนิดนึง แต่ชอบชอบหมดกินได้หมดข้าวต้มอ่ะ กินได้หมดไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือ ชามนี้ไม่มีเหลือหมด ชามนี้ไม่มีเหลือครับเดี๋ยวเก็บด้วยครับเดี๋ยวจะเก็บตามด้วยครับ ต้มตามเก็บทีละชามละชามครับผม เก็บกินอาหารเปียกทีละชามละชามครับ วันนี้พี่ๆเขาใส่อิ่มอิ่มอาหารเม็ดกันเพราะว่าแม่เทไว้ให้ก่อนหน้านี้แหละ ใส่อิ่มอาหารเม็ดกัน ทีนี้อาหารเปียกก็มีแต่ส้มๆกินหมด อาหารเปียกของพี่สามสีกับพี่เทาๆข้าวต้มเก็บเรียบ เก็บเรียบ อืมทีนี้กินอิ่มจนแบบว่า เขาก็กินอิ่มจนแบบว่า คือแบบ ไม่รู้จะอิ่มยังไงแล้วอะเนาะจากที่เขาแบบว่า ลำบากไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ แต่ตอนนี้กินอิ่มแต่เขาเก็บเก็บหมดเลยนะเขาแบบว่าไม่ให้มีเหลือเลยนะ มีเท่าไหร่เขาเก็บกินหมดอาหารเปียกจะไม่มีให้เหลือทิ้งเลย เขา เสียดายของข้าวต้มเขาเป็น แมวเสียดายของ เสียดายของของมีคุณค่า เอฟ ซี ส่งมาให้เพราะมีคุณค่ามาก ข้าวต้มจะเก็บเรียบหมดเลยจะไม่มีการทิ้ง เก็บเรียบหมดเลยลูกเก่งมากลูก ไปดูชามโน้นอีกไปดูชามโน้นอืม กินไป กินไปนะลูกนะเก่งมาก ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ส่งขนมส่งอาหารเปียกส่งอาหารเม็ดมาให้นะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เมตตา ครอบครัวของข้าวต้มครับผม พอน้องๆกินเสร็จตัวเองเข้ามาเล็ม มาเก็บกินทีหลังเขาโอ้ สามสีอะลูกเวลาแม่ให้ใหม่ๆไม่ยอมกิน ต้องมาเก็บกินทีหลังอ๋อหนูนี่ลูก เสียสละเหรอลูกอืมเก็บกินชามของข้าวต้มทำไมลูกชามหนูก็มี เออเสียสละ สามสีเขาเสียสละให้น้องๆกินก่อน เขามากินทีหลังเก่งมากลูก เก่งมากค่ะลูกคนเก่งของแม่สามสี สามสีเสียสละกินทีหลังโอ้ยตามเก็บกินทุกชามเลยเหรอลูก สามสีลูก <laughs> ตามเก็บกินทุกชามเลย โอ้ยตามเก็บกินทุกชามเลยลูกโอ้ยคนเก่งของแม่ เออมีสี่ชามเก็บกินทุกชามเลย คนเก่งของแม่นะลูกนะมีหน้าถึงได้อ้วนไงลูกเนาะเพราะหนูตามเก็บกินนี่เองหนูถึงได้อ้วนนะลูกนะ เออ หนูเสียสละให้น้องๆกินก่อนแล้วมาตามเก็บกินทีหลัง แม่ก็ไม่ทิ้งนะคะไอ้ที่มีตรงนี้แม่ก็จะเก็บวางไว้แอบๆแล้วก็เดี๋ยวพวกเขาหิวก็กินได้อีก อาหารแม่จะส่วนมากแม่จะไม่ทิ้งเพราะว่า เราเสียดายเนาะ ก็ก็เทให้เนี่ยเดี๋ยวน้องเดี๋ยวสายๆก็หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็กินกันก็หมด เดี๋ยวกินกันเรื่อยๆเรื่อยๆก็หมดเนาะเดี๋ยวเย็นก็ค่อยค่อยให้ใหม่ เนี่ยเนาะ อืมวนไปวนมาอยู่อะลูก กินวนไปวนมา <laughs> คุณนายสามสี กินรอบวงเลยลูกโอ้ยอิ่มแล้วล่ะลูกอิ่มแล้วล่ะลูกเกือบหมดเลยโอ้ยเกือบหมดทุกชามเลยล่ะลูกอิ่มแล้วหนูอิ่มแล้วค่ะ คุณนายสามสีคนสวยของแม่ อืม